สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Hope ประกายแสงแห่งความหวัง เหนื่อยได้แต่อย่ายอมแพ้อ่อนแอได้แต่อย่าสิ้นหวัง กำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับครอบครัวคุณแน่งน้อยนะครับแล้วก็คุณตีนะครับ คุณแน่งน้อยครับเอ่อคุณตีเป็นอะไรครับ
เป็นอัมพฤกษ์ แล้วก็ความดันสูง
อัมพฤกษ์ ก่อนที่จะเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับ
เขานั่งอยู่ข้างล่างแล้วจะตอนเย็นจะขึ้นมากินข้าวแล้วพอนั่งแล้วก็เอนข้างซ้ายลงไปไม่มีเสียง แล้วก็ถามว่าเป็นอะไรเขาบอกไม่รู้ล้มลงไปแล้วพอตกดึกเขาปวดปวดท้ายทอยเขาบอกว่ากระดูกท้ายทอยหักเลือดซึมไหล ก็เลยผ่า เย็บสิบเก้าเข็ม ผ่ามันฐานเรือค่ะ แล้วก็ออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาก็เดินไม่ได้เลย
ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เลยกี่ปีครับ
จ้ะ ประมาณห้าปีกว่านะคะ
ทานโทษครับแล้วคุณแน่งน้อยเป็นอะไรฮะ
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
จ้ะแล้วก็เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองก็ตาเป็นต้อกระจกสองข้าง เนี่ยมองอะไรมันมัวไปหมดมันไม่ชัด
คุณแน่งน้อยมีมีลูกกี่คนครับ
สามคนอยู่ต่างจังหวัดสองคนค่ะอีกคนที่สองติดต่อไม่ได้ แล้วลูกสาวคนเล็กเขาก็ลูกอ่อน
แล้วเราทำงานอะไรครับตอนนี้คุณแน่งน้อย
ก็เนี่ยขายของกอกๆแกะๆเนี่ย
อืมนิดๆหน่อยๆตอนนี้เราก็ดูแล
วันก็ร้อยกว่าบาท สามีอยู่ค่ะอ่าไปไหนก็ไปไม่ได้
คุณตี คนเดียว เช็ดตัวทั้งทำทุกอย่างให้หมด
อ่า
ทั้งป้อนข้าวทานข้าวเองได้ไหมคุณตี
ได้ครับ
นอนกินได้นะครับ
จ้ะ
กำลังใจมาจากไหนฮะ
แฟนมั่งลูกมั่ง บางครั้งก็ท้อเหมือนกัน ก็แบบว่าถ้าเป็นแบบฉันก็ให้เขาสู้ไปเรื่อยๆอย่าท้ออย่าถอย อยู่ที่กำลังใจครอบครัวค่ะ
เอาละครับวันนี้รายการ Hope นะครับประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับขอมอบเงินนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแน่งน้อยนะครับเอาไว้ต่อสู้นะครับนะครับ ครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอส่งแรงใจให้ต่อสู้กับโรคภัยและก็ปัญหาต่างๆได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งให้กับคนไทยทุกๆคนได้ก้าวต่อไปด้วยความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย
ช่วยให้ลูกหลานของเราไม่สูญเสียโอกาสทางการศึกษา
เติมเต็มความฝันของผู้ด้อยโอกาสไม่ให้สูญสลาย
ร่วมปกป้องสิ่งแวดล้อมไม่ให้สูญหาย
ดูแลรักษาศิลปวัฒนธรรมไม่ให้สูญสิ้น
สิ่งดีๆเหล่านี้คือส่วนหนึ่งที่ได้รับจากน้ำใจของคุณทุกๆคน